บีโน่เฮ้ย บีโน่และคูณ และคูณ ไหน เดี๋ยวซ้ายไปดู อะไรน่ะ นี่และคูณมาดูและคูณนี่ บีโน่มาดูและคูณเร็ว นำทางไปเร็ว1 บาทแรกได้1ใบอะไรไม่รู้ ไหนและคูณ ไอเหมือนเลย เฮ้ยและคูณ ไหนดูนี่ผ่านมาหนูแล้วมาถามเฮ้ยนี่ และคูณนี่ ไหน บีโน่พาไปดูซิตัวอะไร ไหน นี่ไง บีโน่ตัวใหญ่ไหม บีโน่ ดูดิ ดูมันดิบีโน่ บีโน่ มันหายตัวไปไหนอะลูก มันนอนอยู่หรือเปล่า มันอยู่ในรูหรือเปล่านู่นเขาออกไปที่สนามนู่นไง นั่นไงรับบิด นู่น จะเอาอะไรมิโน่จะให้แบบนี้ไหม เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย ฮัลโหล เอากระต่ายหรือว่าเอาอะไร ฮะ ป๋า ตัวอะไรน่ะ กวางเหรอ กวางดาว อาบิโนเอาตัวอะไรไปแลกอาหารมา เฮ้ยเฮ้ย ให้อะไรบอกเบส เอาอะไร คาเบเบล่าเหรอ เออครับ เอากระต่ายกับคาบิบาร่า อ่ะหนึ่งงาน แล้วก็ข้าวโพดอีกอันนึง โอ้ยระวังหกนะลูกให้ช่วยถือไหม มา
แล้วพี่ต้องถืออันนี้แล้วเต้ถืออันนู้นโอเคไหม
โอเค นี่ What it is? What it is? What it is? ฮะ Carrot. มาแล้วของพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาเปิดให้ครับ
ไม่อยากเข้าไปคนเดียว
โอเค ไปเลย let's go. อยากรักเหรอ มันง่วงหรือเปล่า
ตัวน้อยน่ะ
เหรอ นี่ตัวนี้ เนี่ยตัวสีขาวไง นี่นี่นี่บีโน่มานี่ นี่บีโน่ตัวนี้ไง นี่ไงเร็วตาแดงเลย
มาเลย
ไปมันไปให้ มันไปมีเพื่อนมันแล้ว เอาจับสิ จับแบบนี้นี่ จับแบบนี้ จับถือไว้แล้วก็ให้ ให้มันกัดนะ <laughs> ตีมันเลยเหรอ
ไอ้หมดเลยเพราะว่ามัน
กิน อ้าวถือดีๆดิเขาจะได้กินได้ วาย ไม่กิน ไม่กินแล้ว มันเบื่อแล้ว มันเบื่อแครอทแล้วไป
เออ
โอ้ยมันอยู่ในนี้เหรอ โอ้ยกินอร่อยเลย เฮ้ย มันอิ่มแล้วลูก นอนเลยเหรอลูก เขาอิ่มแล้วหรือเปล่า
เขายังกินอยู่
น่ะเขาคายแล้ว พี่โน่ดูว่านอนดิ พี่โน่ พี่โน่ดูมานอนดิ เฮ้ย ตาแดง โอ้ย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 
เฮ้ยรอก่อนสิ
<laughs>
ทำไมเขาไม่ให้จับเนี่ย
ก็เขาหนีไงเขายังไม่เชื่องมือไงลูก เฮ้ย มิโน่ดูมา มิโน่ เอ้ยเออเอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ติดมันติดเลย
เมื่อกี้หนูให้ตัวอะไรเข้าตัวนั้นมัน กินเลย
เขากินอยู่ไหม เหรอ คาปิบาร่า โอเคโอเค
วันนี้
มันง่วงแล้ว เฮ้ยลองกัดนะเฮ้ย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 
ถ้าพี่ต้องไปลองมันแบบ
เฮ้ยมันมองแล้ว
พี่ดู
เออ
น้ำแบบ Yummy.
แง้ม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 เลย พี่โน่
แม่ตัวคาปิบาร่าตัวนี้เนี่ย
ใช่คาปิบาร่า
พี่ต้องหาเจอก่อนแต่หาไม่เจอแล้วพี่ต้องหาเจอก่อนเลย
เก่งมากเลยครับ
พี่ต้องหาให้แต่
ใช่ คาปิบาร่ามีกี่ตัว
หนึ่ง
น้องหันหน้ามา
<laughs> มันแย่งไปปล่อยมันไม่เป็นไร
Oh my god.
มันแย่งไปมันหิวอ่ะดิ ไป
โอ้
เอาถือแครอทไปให้ตัวอื่น
ย
นี่ไงมิโน่เนี่ยมันยังกินอยู่
ให้คาบิบาร่าหมดเลยเหรอ มีน้องแมว เฮ้ยอย่าไปบีบตามันอย่างนั้นดิ
เพราะว่าหนูอยากให้มันเก่ง
เอามานอนแล้วนะโอ้จูจู
มันตายเลย
ไม่ได้เลย มันอิ่มแล้วลูก แล้วเดี๋ยวมันงับมือเอา ป่ะ
ไทยเลนไทยเลนเดี๋ยวดูก่อน
นี่ มีโน่ตัวอะไรเกาะ มันเกาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้ว มันปีนไปไหนแล้ว ปีนไปแล้วอุ้ย พี่โน่พี่โน่
โน่ มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ยขนนุ่มเลย จับสิ จับเลย รูปเลย <laughs> นี่นี่นี่มา นี่ นี่มันจะจับแบบนี้เออรูปอ่ะรูปอ่ะเออรูปขน
ขนมันนิ่มน่ะ
เออขนมันนิ่มมากเลยเหรอ เออ
อยากขี่น่ะ
ขี่ไม่ได้ ขนนุ่มมากเลยไหม <coughs> มิโน่ตัวนี้นุ่มไหมตัวนี้นุ่มไหมไปดูสิ นุ่มไหม นุ่มไหมเอ้ย เดี๋ยวมันจิกนิ้วนะ
ลูกเก้า
เออ
แล้วในนั้นจะมีไหม ไม่มี โอ้ย จะไปซื้ออะไรก่อน ที่อะไร
ไปเต่ากันดีกว่า
หนูอยากขี่เรือน่ะ อยากขี่เรือน่ะ
เอาเรือเหรอ นี่มีน้องมาดูเต่านี่ เต่า เต่าเต่าเต่า อุ้ย
จะมีสีคะ
เออ
ภาษาอังกฤษว่าไง Yes
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ รอคิวปะ เอ๊ะ ใส่ชุดพร้อมยัง นี่แหละขึ้นลงมาเลยลงมาสิ ไปไปเดี๋ยวไปไป
ครับ
มาแล้ว สนุกมากมายเลย
สนุกไหม
สนุกเลย สนุกเลยเพราะว่า
เก็บที่เก็บเข้าที่ครับ โอ้โหอุ้ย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 
อ้า ว่า เลยอย่ามา
นั่นนั่นนั่น นั่นชนเราแล้ว อ่าชนแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ มันโมโหแล้ว
ตัวอะไรน่ะ
ไปดูสิ นี่มีโน่นี่มัน นี่นี่ใคร นี่ตัวนี้กัดกรงอยู่ข้างบนนี่ลูก มีโน่อยู่บนหัวหนูเนี่ย อุ้ย อย่าจับนะ
ตัวอะไรน่ะ
กัดนะ
ตัวอะไรน่ะ
นู่นมันนอนอยู่ในทรายนู่น
โอ้ยมันโดนทับกองพอดี ทำไมมันไม่เข้าบ้านน่ะ
บ้านมันร้อนหรือเปล่า นี่ซ้ายมือลูก ฝูงนู้นฝูงนู้น ไป เห็น เออแยกกันแยกกันเอาเก็บมาอีกอันนึงเก็บมา อ่ะ ให้ตัวนู้นพี่ก็พามาให้อันนี้นี่ไง นี่เออไป นี่ไงให้ตัวนี้เออนี่
แม่
อาถืออีกอันนึง
เขากินขี้เหรอ
กินหญ้าเขาเล็มหญ้าอยู่ไม่ใช่ขี้ เล็มหญ้า
เหรอ เฮ้ย
มันเห็นนั่นของในนี้ดิ ทำไม เออ
เขาไม่กิน
ต้องทีละอันลูก เฮ้ยหมดเลยเหรอ หมดเลยมันก็เอ้ยลองมันบาดมือหัน
ตีจะให้ไม่ได้ให้อาหาร
ใช่เอา
โต้กัน
เข็นเลยเหรอ มันหนัก
ไอโนเยียบ มีปีกไหมน่ะ
มีครับ ปีกใหญ่ด้วย
หนูเห็นมันบินบนฟ้าน่ะ
นู่นปากนู่นเดินไป
เมื่อกี้หนูเห็นมันบินบนฟ้าน่ะ
ใช่ มาหานก
อาหารนกอะไรน่ะ
นี่ไง ที่นกอะไรอ่ะ นกพิลิแกน
อย่าให้อ่ะ
นี่ไง
ตัวนี้ น้องจะรู้สึกขี้เกียจลงน้ำครับเพราะว่าเริ่มอิ่มแล้วแต่ถ้า
เหรอ
เราโยนปลาไปให้ไปใกล้ๆปากน้องน้องก็จะกิน
อ๋อ อ๋อถ้าโยนก็ได้ โน่นนี่พี่ขี้ปลาแล้วอาหารนก อืม อืม50 บาท6ตัว ข้างใส่ถุงมือไง นี่ไง
แล้วสติ๊กน่ะต้องใส่ไหม
ใช่ ไม่ใส่เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ เออ นี่ไป นู่นเดินไปหาเบสนู่น เขา โยนให้ถึงนะ คว้างไป เฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้ <laughs> ตัวเดียวกินเลยเหรอลูก ตัวไกลๆ ตัวหลังยังไม่ได้กินเลย หมดยัง มา ไปลุยกันต่อเลย
ไปลุยกันเลย
ไหนวะ
ลุยกันเลย
ดูอะไรครับ
ลุยกันเลย
ปลาช่อนอเมซอน นี่ไงบ่อปลาช่อนอเมซอน
ได้เลยอุ้ย
เอาลงไป
ได้เลย ติดเลย
เออ
จะช่วยตกหน่อย
เอาตกเลยตกเลยเดี๋ยวนี้จับอยู่
ตัวเองเลยเหรอ
โอเคตกเองเลย
พี่คอยด้วยนะ
เออ <coughs> พี่รอดูนู่นนู่นอุ้ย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  เอาจับไว้ โว้ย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 
ได้เลย
เออ
โอ้ยมันยากมาก
ไหนมันเป็นยังไง มิโน่ มันเป็นยังไงครับ
ทาง
มาตรงนี้นี่เออตรงนั้นแหละ เออพี่โน่เห็นตัวมันไหมน่ะแต่เพื่อนมาแล้วหนู <laughs> เออเอาเดี๋ยวมันพันกันนะลูก เออ ลงไปพี่โน่ ว้าย <laughs> น้ำเข้าหัวมันแล้ว ไม่เอาไอ้เพื่อน <laughs> นี่
เอาอีกเอาอีก
เอาไปอีกตัวหนึ่ง
เอา โอเคเดี๋ยวนะ เอาหูลงมาก่อน นี่ยกหูมานี่ ฮัลโหล กดเลย เออพอติดไหม ฮัลโหล ติดหรือเปล่า ติดเปล่าเอาแนบหูสิ ติดไหม วาง แล้วช่องทอนเหรียญ
ไปบ่
ไม่มีครับมันหยอดเหรียญไม่ได้แล้ว